เสื้อมาตันตันตันนี่จักบาทเนาะครับ
ห้องไว้อยู่ห้าพันห้าหมื่นห้าพัน
สิบห้าห้าร้อยแม่นบ่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยตันพี่น้องสายเท่า สายพอดังได้ตันดีครับสิบห้าห้าร้อยสายต่อยอดสายขุนเนาะเอาไปต่อยอด มันเป็นตะอ้วนดี แล้วครับบ่ยุบหัวตัวนี้พี่น้องสิบห้าห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เอาไปต่อยอดเอาไปกำไรง่ายๆสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวมาเปิดราคางัวแล้วก็สำรวจราคางัวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะมื้อก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องตาเช้า บรรยากาศเบิ่งพี่น้องคึกคักอีหลีพี่น้องมื้อนี้คึกคักที่สุดนะพี่น้องเท่าที่ผมเปิดราคามาตามตลาดนัดต่างๆคนมาซื้อมาขายหลายๆพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องบรรยากาศกำลังพี่น้องคนกำลังหาซื้องัวเลี้ยงช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวพี่น้องปลายฝนต้นหนาวนี่คนกำลังสนใจมาซื้องัวไปเลี้ยงเบ้ยเบิ่งคนพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามสิสำรวจราคางัวพอทรายได้จังได้มามื้อนี้ อุ้ยเบิดล่ะโอ้ยหมานคักเนาะหมานครับผู้ชายหมานคักโอ้เพิ่นได้ขายงัวเบิดล่ะ จังไดครับหมานแล้วบ่ เบิ่งบ้านสว่างงัวงามอยู่บ่
ว่าผมมึงในโทรศัพท์
<laughs> โอ้บ่ครับโอ้ย
มึงดูมือเลย
โอ้บ่ครับขอบคุณหลายๆเด้อที่ตามนำเนี่ยครับผมขอบคุณหลายๆมื้อนี้มาเอางัวไปเลี้ยงบ่
ครับครับ
โอ้บ่โอ้มื้อนี้เพิ่นเอางัวไปเลี้ยง ซื้อหรือขายครับนี่
ขายครับมาขาย
ขายบ่โอ้มื้อนี้เพิ่นมาขายงัวงาม เปิดจังไดตัวนี้
อ่าเปิดไว้หมื่นหกพันห้าครับต่อได้
สิบหก สิบหกพี่น้องหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยต่อรองได้แม่สาวหน่อยพี่น้อง
แม่สาวแม่นาง
แม่นางพี่น้องงามงามพี่น้องเบิ่งตนโตแข้งขาเลี่ยมโตน้อยยาวอาลาดพี่น้องเลี่ยมโตดีครับพี่น้องยาวอาลาดตนโตดีดีน้ำไต้กระชับแข้งขาดีเบิดรับประกันเบิดทุกอย่างพี่น้อง
ดีเบิร์ดครับ
หนึ่งหมื่นหกพันกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ได้มาตัวเดียวบ่
มามาเอาควายมาหลายกลัว
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่สายควายเห็นเพิ่นอยู่สายควายจังว่าเพิ่นเอางัวมาจังว่าแปลกถามเพิ่น <laughs> อ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
หนึ่งสองสี่เจ็ด
หนึ่งสองสี่เจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจกับฝ่าวโทรมาต่อรองสิบหกห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ้าวมันหมานได้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆครับผม บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวในบรรยากาศที่คึกคักพี่น้อง อ่ะบ้านสว่างงัวงามสิบห้าเบิ่งทุกสายแล้วเนาะพี่น้องสายเหนือสายขุนสายพนาแล้วแต่ผู้ชอบเนาะพี่น้องเนาะลางคนก็มักงัวเลี้ยงลางคนก็มักงัวเนื้องัวขุนงัวต่อยอดอ่ะพี่น้องเนาะ คนพี่น้องออนซ่อนคน ไปเบิ่งพอพันธุ์นำพี่น้องสายพอพันธุ์ก็มีเด้อพี่น้อง สายพอพันธุ์ก็มี มาเบิ่งพอพันธุ์บักใหญ่พี่น้องผู้ใดพอพันธุ์ใหญ่ของผู้ใดเนาะพอพันธุ์บักใหญ่ ผู้ใดพี่น้อง <laughs> สีเท่าๆของผู้ใดเนาะแอะพอพันธุ์ใหญ่พี่น้องของผู้ใดเนาะ เบิ่งตะหนอกต้นโต โอ้ย ตัวนี้บ่เวียดซื้อแล้วบ่นี่โอ้เพิ่นซื้อไปแล้วว่าซั่นเวียดซื้อแล้วเพิ่นฉีดสีแล้วพี่น้อง สี่หมื่นสี่พัน พอพันเอาไปเวียดเบิดแล้วพี่น้องพุ่นน่ะพอพันบักใหญ่สี่สิบสี่เพิ่นขายไปแล้วพี่น้อง ฉีดสีแล้วก็แสดงว่าเพิ่นได้ไปแล้วโอ้พอพันใหญ่ สี่หมื่นสี่พัน ตัวบักใหญ่จังซี่พี่น้องพุ่นน่ะ ใหญ่คักอ่ะ ย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปอีกโซนหนึ่งเบิ่งคนมาซื้องัวพี่น้องออนซ่อน อ่ะ ก็ชาวงัวเฮาก็ดีใจไว้เนาะพี่น้องเนาะว่าราคางัวคาดว่าเนาะพี่น้องคาดว่าราคางัวจะขึ้นแล้วมาเบิ่งตัวผู้สายโซเล่เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะ ตัวนี้ผมกะประมาณหมื่นกว่าบ่ฮู้ว่าสิประมาณสิบห้าบ่หรือสิบสี่มาฟังราคา ขออนุญาตครับผมสะดวกบ่เนาะครับ โอ้เปิดจังไดนี่ สิบสาม โอ้พี่น้อง สามหมื่น แต่ว่าเพิ่นบ่สะดวกเนาะเอาบ่เป็นหยังมันหมานเด้อครับเด้อสิบสามหรือได้ขายแล้วบ่คือมีสี <laughs> บ่โอ้บ่ได้ค่ากันสิบสามเพิ่นให้น้อยกว่านั้นก็แม่นอยู่ซะบ่ คือกล้าให้น้อยกว่านั้นเนาะ <laughs> สิบสามอ่ะ แม่สาวนี่ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม ขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่ครับผมอ้าวเนาะเปิดจังไดครับแม่สาวนี่ ตัวละสิบเจ็ดห้าร้อยโอ้ตัวละสิบเจ็ดห้าร้อยพี่น้อง ตัวละสิบเจ็ดห้าร้อยก็สามสิบห้าเนาะสองตัวเนาะ สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสามสิบห้าสองตัวได้เอาไปนำกันสามสิบห้าเพิ่นว่าแต่ว่าถ้าแยกกับตัวละสิบเจ็ดห้าร้อยสองตัวสองแม่สาวเนี่ยหมานก็คักเหี่ยวล่ะหมานแน่นอนตัวนี้โครงสร้างสูงโครงสร้างดี สีสันออกสีกาบไรแน่โต้นี่สีเข้มขึ้นมาแน่กับสีออกกาบไรแน่ตัวละสิบเจ็ดห้าร้อยเพิ่นมาจากไสครับ ว่าปีปทุมมหาสารคามพี่น้อง ถ้าสองตัวสามสิบห้าเนาะ ต่อใส่กันเอาไปเลี้ยงน้ำกันซะเพิ่นว่ามันมาน้ำกัน ตัวละสิบเจ็ดห้าร้อยสองตัวกับสามสิบห้าตัวนี้โค้งสร้างดีพี่น้องเลี่ยมตัวดี สีออกกาบไรเนื้อหนังดีพี่น้องต้นโตดีดีสามสิบห้าสองตัวตัวนั้นต้นโตตันดีแม่สาวทั้งสองความผสมทั้งสอง <laughs> อ้าว สะดวกให้เบอร์โทรป่ะเนาะครับผม ศูนย์หกสอง หนึ่งศูนย์แปด สี่แปดเจ็ดเก้าเพิ่นมาจากว่าปีปทุมสองตัวสามสิบห้าถ้าแยกกับตัวละสิบเจ็ดห้าร้อยเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม อย่างต่อพี่น้อง โอ้บักผูตันตันนี่เพิ่นสะดวกบ่เนาะเพิ่น เสื้อมาตันตันตันนี่จักบาทเนาะครับ
ห้องไว้อยู่ห้าพันห้าหมื่นห้าพัน
สิบห้าห้าร้อยแม่นบ่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยตันพี่น้องสายเท่า สายพอดังได้ตันดีครับสิบห้าห้าร้อยสายต่อยอดสายขุนเนาะเอาไปต่อยอด มันเป็นตะอ้วนดีแล้วครับบ่ยุบหัวตัวนี้พี่น้องสิบห้าห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เอาไปต่อยอดเอาไปกำไรง่ายๆ คันอยากได้กำไรง่ายเอาหัวแนวนี้ไปขายเอาไปเลี้ยงเพิ่นว่ามันได้กำไรดีได้มาตัวเดียวซะบ่ครับ
เอามาสองตัวแม่มันขายไปแล้ว
โอ้เพิ่นแยกแม่แม่ขายไปแล้วคือเอาแต่แม่ <laughs> คือเอาลูกไปนำเพิ่นว่า สิบห้าห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจเอาไปขุนเอาไปเข้าคอกขุนต่อรองได้ต่อรองได้จักน้อยเนาะครับเนาะ อ่ะสะดวกให้เบอร์โทรมาเนาะครับผม ศูนย์หกห้า
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
สามเจ็ดเก้าแปด
สาม สามบ่หรือห้า
สาม
สามเจ็ดเก้าแปด โอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดขอบคุณหลายๆหมานครับผมสิบห้าห้าร้อยได้พี่น้องงัวผู้งัวขุนตัวนี้เอาไปเขาคอกขุน อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคนมาซื้อมาขายงัวหลายหลายพี่น้อง สุดยอดเลยมื้อนี้ ดีใจนำชาวงัวเฮาเนาะพี่น้องเบิ่งราคางัวสิแล่นบ่เนาะพี่น้องเนาะราคางัวสิเป็นจังไดคอยรับชมเนาะพี่น้องเนาะ ลูกละ สะดวกบ่เนาะครับผม
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ไหมครับ
โอ้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่จะไปถามเพิ่นเพิ่นไปห้องน้ำบ่ <laughs> โอ้เพิ่นเอางัวไปส่งอยู่ โอ้สายแฟนซีจักบาทเนาะนี่เนาะของผู้ใดเนาะนี่ เพิ่นผูกไว้เนาะสายแฟนซี ฮู้ฮู้ฮู้ราคาเพิ่นอยู่บ่ตัวนี้บ่ฮู้เนาะเพิ่นผูกไว้ สายแฟนซีสายงามสายสวยงามแฟนซีแม่สาวหน่อยงามๆเพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะ อ่ะ โอ้นี่แม่โอ้นี่บ่แม่บักใหญ่นี่บ่ ป๊าดพี่น้อง
ลูกสาวทศพล
เจ้าทศพล
ครับทองที่ไว้หนึ่งสามสาม
ลูกสาวเจ้า วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกเดียวเนาะ
แม่นครับ
ทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกบักใหญ่พี่น้องสูงร้อยหกสิบกว่าเนาะ
ตีไว้ตีไว้ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยหก ร้อยห้าสิบห้าบวก
จำตีตำ
ตีต่ำได้นี่ผมว่ามันร้อยหกสิบมันสูงพี่น้องเบื้องหน้าเพิ่นพี่น้องสาวเนาะ
แม่น ครับมันร้อยหกสิบหมดหลังหัวนั่น ครับ
สาวท้องแรกพี่น้องเบื้องหน้าเพิ่นสวยสวยพี่น้องเลี่ยมโตท้องเจ็ดเดือนใส่พอได้ไหม
ทองเจ็ดเดือน ตีไว้หนึ่งสามสามตี้
โอ ซี วาย หนึ่งสามสามพี่น้องป๊าดแม่งามพอดังใส่พอดังไว้นํพี่น้อง เจ็ดเดือนแหละพี่น้อง
แม่น
เปิดจังไหน เปิดไว้
เปิดเปิดไว้หกสิบห้า
หกสิบห้าพี่น้องหกหมื่นห้าพันในราคาแม่สายพัฒนาแล้วก็แม่สาวทองแรกใส่พอดังไว้พร้อม ซี วาย หนึ่งสามสามพี่น้อง ซี วาย หน่อยเพื่อเดินโอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโต หกสิบ
ห้า
ห้าพี่น้องเอาเบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งคักๆงัวงามพี่น้องพร้อมทรงได้หกสิบห้านี่พร้อมทรงพี่น้องงามดีพี่น้องพูดอ่ะแข้งขาดีเบิดพี่น้องเบิ่งเอา
ต่อรองได้
ป๊าดงัวงามเบิ่งพี่น้อง งามอีหลี เอาเบิ่งคักๆยาวปานรถไฟพี่น้องเจ็ดเดือนละท้องเพิ่นพี่น้อง เหลี่ยมโตนี่เขาเอิ้นว่างัวสายพัฒนาลูกพ่อดัง แล้วก็ใส่พ่อดังไว้นำพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องอู้ยงามยกหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หก
สามสองสี่หกพี่น้องอุ้ยมาเบิ่งงัวงาม สุดยอดสุดยอดงัวเพิ่นพี่น้องสายพัฒนา ถ้าเว้าจริงๆแต่ก่อนนี่ราคาหลายแสนพี่น้องงัวตัวนี้เนาะอ่ามาเดี๋ยวนี้เพิ่นเปิดไว้หกสิบห้าผู้ใดสนใจอยากเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มช่วงราคางัวกำลังแล่นโทรมารีบโทรมาพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมงัวเป็นตาเลี้ยงพี่น้องเนาะ เบิ่งอย่างต่อเนาะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวไปนำเนาะพี่น้องสายแฟนซีตัวนี้ก็แฟนซีพี่น้องลายแฟนซีพี่น้อง อ่ะเบิ่งบรรยากาศ ตัวนี้ก็แม่บักใหญ่พี่น้องลางเทื่อก็งัวเนื้องัวขุน <laughs> หัวเหี่ยวใส่เพิ่น มาแล้วบ่ครับห้วยห้อยเดชา <laughs> บ่ทันหมานบ่
บ่บ่เลย
โอ้วันใดอยู่โอ้บ่เอามาอยู่
เอามาตัวหนึ่ง
ได้ขายแล้วบ่ล่ะ
บ่
โอ้บ่ได้ขายอยู่ทางพุ่นบ่
ย่างหาเลาะเบิ่ง
โอ้รอเบิ่งไปนำเนาะโอเคอ่ามันหมานเด้อห้อยเดชาเด้อ โอเค ขออนุญาตครับ ได้มาจากโตครับมื้อนี้
แม่ลูก
แม่ลูกนี่เนาะโอ้ยพี่น้องแม่ลูกสายพัฒนาแม่งามพี่น้องแม่โอ้ยเบิ่งแม่เพิ่น แม่เพิ่นงามนี่พี่น้องต้นโตดีดีแม่เพิ่นน้ำไตดีดีนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกพ่อใดคือ
ว่าไหนว่าใบมันบ่เห็น
โอ้เพิ่นบ่มีใบแต่ว่าลูกพ่อดังแล้วลูกพัฒนาแต่ว่าอยากขาดน้ำเลี้ยงแหน่นิดนึงเนี่ยเบิ่งลูกสาวเพิ่นน้อยๆอยู่เด้พี่น้องลูกสาวเพิ่นอ่าลูกสาวแดงจึงครึ่งแข้งแข้งขาดีดีพี่น้องน้ำไตดีแม่เพิ่นใหญ่เด้พี่น้องแม่โครงสร้างดีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกความสูงเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวแม่สายพัฒนาลูกสาวงามเปิดจังไดครับ
สามหมื่นพัน
สามหมื่นหนึ่งพัน พี่น้องโอ้ยราคางัว สามหมื่นหนึ่งพัน เป็นตาซื้อพี่น้องโคมนี่ แม่ลูกลูกแม่
ลูกแรก
แม่กับสายพัฒนาลูกสาวกับสายพัฒนาแต่ว่าเสียดายเพิ่นบ่มีใบบ่มีเอกสาร ลูกแรกเนาะลูกแรกอยู่เด้อพี่น้องโอ้ต่อได้ต่อยอดได้อีกเอาไปใส่พอดังๆขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์ เก้า หก
สองเก้าศูนย์
สอง เก้า ศูนย์
สองแปดห้าเก้า
สอง แปด ห้า เก้าพี่น้อง สามหมื่นกับหนึ่งพัน สามหมื่นกับหนึ่งพันพี่น้องต่อรองเอาอีกเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมอ่ะเบิ่งบรรยากาศ แม่นี่เปิดจักบาทพอ
หมื่นสี่
สิบสี่แม่แยกลูกเนาะ
เออแยกลูก
สิบสิบสี่พี่น้องเป้ยหมื่นสี่พี่น้องงัวแม่บักใหญ่สิบสี่เพิ่นว่าเพิ่นแยกลูกมาเด้พี่น้องแยกลูกออกอ่าเพิ่นว่าแต่แยกลูกออกงัวหางหลากดินมาเบิ่งพี่น้องหางหลากดินนี่งัวแพงัวพื้นเพิ่นว่าแต่เพิ่นแยกงัวมาเอาลูกมาจังว่ามันโค้งจักน้อยพี่น้องสิบสี่เด้นี่ราคางัวตัวนี้สิบสี่พี่น้องอ่ะ สิบสี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสะดวกให้เบอร์โทรบ่ สิบสี่อ่ะเบิ่งแม่โครงเอาไปต่อยอดสิบสี่พี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มไปเลี้ยงเอากำไรสร้างกำไร แยกลูกมา สะดวกให้เบอร์โทรบ่พอ เพิ่นบ่มีเนาะ อ่าเพิ่นบ่ได้ถือเบอร์โทรเอ้าบ่เป็นหยังขอบคุณหลายๆเด้อพอเด้อมันหมานครับผม ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวทางพี่น้องเนาะ บ้านสมหวังวัวงามสิพาพี่พาน้อง
อันนี้เอาแปดสิบบาทไม่ต้องไปสั่งใน TikTok ยากอันนั้น
<laughs>
แล้วเรามี
เออ <laughs> น้องเนาะมาแล้วบ่มื้อนี้
ยังครับผมพึ่งเข้ามาครับ
โอ้เพิ่งเข้ามา
ครับ
โอเค
นี่นี่แหละครับ
นี่บ่โอ้
นี้แม่ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับ
ท้องท้องเจ็ดเดือนแล้วใส่พอได้ไหม
เค เอฟ เจ็ดสิบสองครับ
บุ้ยเจ้า เค เอฟ เจ็ดสิบสองเจ้าสีประดู
ครับ
เค เอฟ เจ็ดสิบสองแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นสูงร้อยห้าสิบบวกพี่น้องต้นโตที่ดีหนาครับพี่น้องพูดอ่ะ พูดอ่ะพี่น้องท้องแล้วเดี๋ยวพี่น้องใส่เจ้า เค เอฟ เจ็ดสิบสองเจ้าสีประดูไว้เปิดจังได
ตัวนี้ผมเปิดไปสี่หมื่นครับ
สี่หมื่นบาทต่อรองได้ แม่ใหญ่แม่งามสีสันตนโตบ่ต้องห่วง
อันนี้ลูกอันนี้ลูกสาวตัวแรกเพิ่นครับ
อ๋อนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวตัวแรกเพิ่น นี่แม่เพิ่นนี่พี่น้อง อุ้ยการจ่ายลูกเพิ่นพี่น้องป๊าด ลูกสาวเพิ่นเปิดจังไดบัดนี้
ลูกสาวเปิดไปสองหมื่นเจ็ดครับผม
ป๊าดงัว สองหมื่นเจ็ดพันพี่น้อง
ต่อรองได้รับประกันตำหนิทุกโตครับ
รับประกันตำหนิเหลี่ยมโตพี่น้องเหลี่ยมโตเขาเอิ้นว่าเหลี่ยมโตจัดยาวอาดลาดน้ำไตกระชับมากๆเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอา ถ้าเขาแต่งนี่ว่ามันนางเอกพุ่นล่ะ
สุดยอดเลยเหรอครับ
เนาะ
มันเป็นลูกแดงใบเล่ครับตัวนี้ครับ แต่ว่าแต่ว่าเจ้าของเขาเจ้าหาใบบ่เห็น
อ๋อแดงใบเล่ อ๋อลูกพ่อดังคือกันสายพัฒนาพี่น้อง
แม่นแตะแม่นแตะกับผมเลยเป็นผู้ผสมไว้กับมือเลยตัวนี้ครับ
อ๋อเจ้าแดงใบเล่แต่ว่าเพิ่นขาดแต่เอกสารเพิ่นเฮ็ดเสียบ้านนอกเฮาซื้อขายเอาเลี้ยงเนาะ
แม่นผู้เฒ่าครับผู้เฒ่า
เอาไว้เสี่ยงไว้ละหายซ้ำว่าซั่นผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงโอเคเลย
ครับผม
ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ตัวนี้ สี่หมื่น เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นได้มาสองตัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้อง
แรก
มาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เอ่อศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งครับ
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่ง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับได้
คู่นี้กับแม่นนะครับ
โอ้โหตัวนี้ก็แม่นบ่เท่าใดนี่
คู่นี้กับคู่นี้กับแม่นคู่นี้เปิดไว้ห้าสิบเจ็ดครับแม่ท้องเจ็ดเดือนคือกัน
ห้าสิบเจ็ด โอ้สองตัวสามหัวใจแม่ท้องเจ็ดเดือนแล้วใส่นิ้วสติงไว้พี่น้องพ่อไม่นิ้วสติงลูกสาวเพิ่นเนาะ
ท้องนิวสติง ลูกสาวเพิ่นครับลูกสาววีโก้สองล้านครับ
ป๊า ดลูกสาวเจ้าวีโก้สองล้านลูกสาวงามเดี๋ยวสิไปเบิ่งรายละเอียดห้าสิบ
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดได้เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโคมนี่สองตัวสามหัวใจห้าสิบเจ็ดแม่ก็ใส่ไว้พ่อดังลูกสาวกับพ่อดังพี่น้องอุ้ยพี่น้องงัวงามเพิ่น อุ้ยสุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ห้าสิบเจ็ดเดี๋ยวสิไปเบิ่งไทยทบทวนไหมตัวนั้นสี่หมื่นทองแล้วใส่พอเจ้าสีประดูไว้ เค เอฟ เจ็ดสิบสอง ตัวนี้ลูกของเพิ่น ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบเก้าก็
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดเด้พี่น้องงัวงามตัวนี้ยี่สิบเจ็ดเด้พี่น้อง
ได้เรียกครับ
ป๊าดอยากได้ตัวนี้แล้วพี่น้องยี่สิบเจ็ดบ่ธรรมดา สองหมื่นเจ็ดพัน โอ้พี่น้องลูกสาวได้นี่ตัวนี้จังห้าสิบ เจ็ดเนาะห้าสิบเจ็ดแม่ลูกลูกแม่แล้วก็แม่ท้อง
ห้าสิบเจ็ดครับแม่
ปุ้ยสุดยอดเพิ่น ผสมไว้กับมือเอง จากปะภาวีฟาร์มเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรใหม่กันนะ
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด เออเนี่ยก่อน
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมางัวชุดนี้ จากฟาร์มเพิ่นจากฟาร์มดังเพิ่นแล้วก็รับประกันทุกอย่าง รับประกันเบิดทั้งคุณภาพทั้ง อ่าเรื่องของสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองบ่อยากได้ชุดนี้เอาชุดใหม่ก็ได้เนาะเอ้ามันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมขอบคุณ
บาทสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาสำรวจราคางัวมาเปิดราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปแรกก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะพี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ